สวัสดีครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณน่าจะสองทุ่มกว่าๆประมาณนี้เนาะผมก็ตอนนี้ก็เงียบก็ดีแล้วครับ เพราะว่าทางวัดบ้านเดือนบ้านเดื่อก็ได้จะจัดฉลองโบสถ์นะครับ ให้ดูการจัดตกแต่งประดับประดาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ทุกท่านก็ได้ดูไปเป็นจุดเป็นจุดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมกะสิเว้าไทยดีกว่าเนาะครับงั้นเป็นยังไงบุเว้าภาษาพื้นบ้านดีกว่า เดี๋ยวสิเป็นจุดเป็นจุดเดี๋ยวผมสิเฮ็ดภาพปกให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ นี่ครับให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งรายละเอียดยามเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆประมาณนี้แหละครับทางด้านนี้ก็จะเป็นต้นโพใหญ่นะครับ จะมีแสงไฟประดับไปพูนไปฮอดพุ่นเนาะครับ บอกทางเข้า ก็จะอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าโรงเรียน โรงเรียนยูเนสโก สัมมนา อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ยามค่ำคืนนะครับ ไอ คลิปแรกที่ ที่ผมลงไปก็ เป็นคลิปที่ว่าผมเฮ็ดหน้าปกไว้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ด้านนอกก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เวลาตอนกลางคืนนะครับ เย็นเย็นครับ เดี๋ยวผมย่างเลาะให้เบิ่งนะครับ เพราะตอนนี้ก็ยัง บ่มีมหรสพต่างๆ น่าจะวันงานวันเอียงพุ่นละครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ เนื้อที่ก็น่าการประเมินก็น่าจะบ่เกิน บ่เกินสิบไร่นะครับ ประมาณนี้ละ เนื้อที่ของวัดบ้านเดื่อ จะมีต้นโพใหญ่ต้นต้นเดียวนะครับ ทางด้านส่วนทางด้านนี้ก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้มาก็ สิเป็นทางด้าน ห้องน้ำทั้งซุ้มนี่ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นซุ้ม ต้อนรับประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวย่างให้เบิ่งก่อน เอฟ ซี ทุกท่านก็น่าจะได้เบิ่งแล้วนะครับ ผมก็ย่างลำคือเก่าแล้วครับ ตอนไม่มีคนนี่ มันกะสะดวกกว่าตอนนี้นะครับ ถ้ามีคนแล้วก็สิมีเสียงเพลงเสียงหยัง ทำให้ผมแบบว่า ลำบากกับ การถ่าย เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับ เพราะว่ามันต้องไล่ ตัดตรงตัดต่อนู่นนี่นั่นอีก เดี๋ยวนี้ก็เอาแบบสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็บ่บ่เกินอีกสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีน่าจะประมาณบ่เกินสามทุ่มครึ่ง ก็สิได้ออกอากาศให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ เข้ามาเบิ่ง เข้ามาแย่งกันอยู่กับกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลาน พิธี ฉลองโบสถ์ประมาณนั้น ก็เตรียม เพราะมื้อนี้ผมก็บ่ได้มาปูนเพิ่นนะครับ แต่ว่ามีแต่คนขึ้นรถอย่างเดียวมา เดี๋ยวให้เบิ่งรายละเอียด บริเวณวัดนะครับ ชาวบ้านก็เพิ่นก็ จัดแต่งทำความสะอาด ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเพิ่น มาวัดบ้านเดื่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาเบิ่งพระธาตุ อาจารย์ยังผมก็เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับ พระครูอุทุมพรพิสิทธิ์ เกษมสุขเขม ทะมะโมบ่ อ้าวแบตเตอรี่จะหมดแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ต้อง ขออนุญาต มาจบ คลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะครับ จังใดก็อย่าลืมให้ เอฟ ซี เบิ่ง โฆษณา ให้จบแล้วก็เบิ่งวิดีโอให้ผมพร้อมนะครับ ก็ขอบคุณครับ จังใดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า ยิ่งขึ้นไปนะครับผมก็ต้องขออนุญาตจบ คลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันที่ สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ด ก็ กล่าวคำว่าขอบคุณกันแล้วกันครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน มากๆเลยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ